สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ดวงคุณจะพลิกฟื้นเปลี่ยนแปลงอย่างไร โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ได้เจาะจงจะเป็นดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ หรือถ้าสิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นกำลังใจอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปเครียดนะคะ ชีวิตจะดีไม่ดีก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมดสองสำรับนะคะ ดวงคุณจะพลิกฟื้นเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Kings of Cups สองไม้เท้านะคะ อ่า Judgment Hierophant อัศวินไม้เท้านะคะ Star อ่าเป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ Magician สี่ดาบ แล้วก็ใบสุดท้ายสองดาบนะคะ เป็นราศีที่จะได้รับความช่วยเหลือนะหรือมีคนเข้ามาเมตตาเรานะอุปถัมภ์ค้ำชูเราทำให้สิ่งที่คุณทำอยู่ประสบความสำเร็จนะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะะอย่างเช่นการทำงานนะถ้าเราเจอปัญหาอุปสรรคใดๆก็จะมีคนมาช่วยเหลือนะมาแนะนำมาคอยสอนนะคะมามอบสิ่งดีๆให้กับเราแต่ว่าการที่ก่อนที่จะมีใครมาช่วยเหลือเราก็อยากจะให้คุณลองพยายามนะลงมือทำด้วยตัวของคุณก่อนนะคะเพื่อที่จะทำให้เราได้ฝึกฝนนะได้พัฒนาถ้าเราทำเต็มที่แล้วมันยังไม่สำเร็จเราก็ค่อยไปขอความช่วยเหลือนะก็จะได้รับการอนุเคราะห์นะคะได้รับความอุปถัมภ์นะค้ำชูที่ดีมากขึ้นแล้วก็มีคน มาใจดีนะคะกับคุณมากขึ้นด้วยนะคนที่เป็นศัตรูกันนะก็อาจจะกลับกลายมาเป็นมิตรมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะเมตตาเราให้โอกาสดีๆกับเราเวลาที่เราเสนองานอะไรไปก็มีคนเห็นด้วยนะอาจจะได้รับการโปรโมทให้มีผลงานที่สร้างชื่อเสียงแล้วก็เติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะอาจจะได้เจอคนที่เข้ามาชุบชีวิตเรา ทำให้เรามีความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้นก็ได้นะคะอาอาจจะเจอคนที่มีบารมีนะมีอำนาจที่สามารถปกป้องคุ้มครองคุณก็ได้นะคะเหมือนคุณได้เจอคนที่ดีนะที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ support คุณใครที่ดีกับเรานะก็ขอให้รักษานะคนคนนั้นนะให้ดีที่สุดเลยนะคะด้วยการทำความดีตอบแทนกลับไปนะความกตัญญูความรู้จักบุญคุณคนนี่แหละที่จะยิ่งทำให้ดวงชะตาของคุณมีความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือในทางกลับกันนะตัวคุณนั่นแหละที่อาจจะมีโอกาสได้ไปแบ่งปันความช่วยเหลือให้กับคนอื่นนะคะแต่การที่เราจะไปช่วยเหลือคนอื่นก็ดูด้วยนะว่ามันจะทำให้เราเดือดร้อนหรือเปล่าอย่าใจดีมากเกินไปนะต้องใจดีแบบมี limit ด้วยนะคะอะไรที่ไปช่วยเหลือแล้วมันอาจจะมีปัญหามีความเดือดร้อนกลับมานะก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงใจดีได้นะก็ต้องใจดีให้ถูกคนเพื่อป้องกันการถูกเอาเปรียบนะคะนะใจดีมากเกินไปมันก็อาจจะส่งผลเสียกลับมาหาเราได้นะก็ระมัดระวังด้วยนะคะจะเป็นราศีนะที่จะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยนะคะเหมือนการรอคอยอะไรบางอย่างมันกำลังสิ้นสุดลงแล้วแล้วก็จะได้รับนะความสมหวังที่จะเกิดขึ้นนะคะบางคนอาจจะรอคอยประกาศผลอะไรสักอย่างหนึ่งนะประกาศผลการสอบนะคะ สอบเข้าเรียนสอบเข้าทำงานหรืออาจจะกำลังรอคอยคำตอบอะไรบางอย่างที่มันจะทำให้คุณมีความสุขก็ได้นะคะนะรอคอยเรื่องงานก็จะได้งานรอคอยเรื่องเงินนะก็จะได้เงินนะอาจมีโอกาสได้เงินเดือนเพิ่มได้เงินโบนัสก้อนใหญ่นะคะหรือเป็นผลตอบแทนนะที่มาจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณด้วยนะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่จะได้รับผลของการกระทำนะคะถ้าก่อนหน้านี้นะคุณกระทำแต่สิ่งที่ดีมีความขยันหมั่นเพียรนะคะมีมานะพยายามนะคุณก็จะได้รับผลสำเร็จนะได้รับ ความเจริญก้าวหน้าที่ดีเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าก่อนหน้านี้นะคุณขี้เกียจนะคะนะรอคอยโอกาสรอคอยวาสนาอย่างเดียวนะไม่ลงมือทำหรือทำในสิ่งที่มันไม่ดีทั้งหลายนะไปยุ่งกับเรื่องผิดกฎหมายเรื่องผิดศีลธรรมต่างๆนะกฎแห่งกรรมย่อมยุติธรรมเสมอไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้นะก็กระทำแต่สิ่งที่ดีไว้จะดีกว่านะคะเนี่ยถ้าคุณนะเชื่อมั่นในคุณงามความดีแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะพลังแห่งความดีก็จะช่วยส่งเสริมทำให้คุณมีแต่ความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะะบางท่านช่วงนี้นะอาจจะไปไหว้พระทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะใครสายมูช่วงนี้นะยิ่งมูยิ่งปังนะคะแต่มูแล้วนะก็ทำงานด้วยนะคะต้องขยันด้วยมันก็จะยิ่ง เหมือนนะส่งเสริมนะให้มันดีควบคู่มากยิ่งขึ้นนะคะ จากที่ดีอยู่แล้วนะเฮงปังอยู่แล้วก็จะดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือที่คอยอาปัดเป่านะสิ่งชั่วร้ายไม่ให้มาทำอะไรเราได้ศัตรูหมู่มารก็จะพ่ายแพ้ไปเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แต่เราก็อย่าไปจองเวรจองกรรมด้วยนะคะชีวิตของเรามันเปลี่ยนในทางที่ดีละนะแต่ถ้าเราไปเจ้าคิดเจ้าแค้นนะไปแก้แค้นเนี่ยมันอาจจะยิ่งทำให้ชีวิตของเราตกต่ำได้นะควรที่จะอโหสิกรรมให้กันจะดีกว่านะคะอ่ามันอาจจะทำยากแต่เราก็ลองค่อยๆนะทีเล็กทีละน้อยนะคะอ่าแล้วจิตของเรามันก็จะสงบนิ่งมากขึ้นนะนั่นแหละคุณก็จะมีความสุขแล้วก็สามารถที่จะปล่อยวางกับสิ่งไม่ดีทั้งหลายนะได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะ มีดวงของการได้เดินทางนะที่จะส่งผลดีมีความสำเร็จนะคะเกิดโชคลาภนะในระหว่างการเดินทางด้วย ใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะขึ้นเหนือล่องใต้นะไม่ค่อยจะอยู่กับที่ไปพบลูกค้าบ้างนะไปเสนอสินค้าไปดีลงานหรือไปประมูลงานอะไรก็ตามนะก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีนะคะอาจจะหอบเงินนะหอบลูกค้าใหม่ๆกลับมาหรืออาจจะมี connection ดีๆได้คู่ค้าใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้นะคะแล้วก็เป็นดวงของการได้ปรับเปลี่ยนนะมีการพัฒนาการได้ทำอะไรใหม่ๆที่มันจะส่งผลดีทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนในทางที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะแม้ว่าคุณอาจจะต้องบุกต้องลุยนะต้องใช้ความสามารถใช้ความกล้าหาญแต่มันก็จะส่งผลดีกับดวงชะตาชีวิตของชาวราศีมีนมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่เหมือนได้จบจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่ปัญหาที่มันคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นสักทีมันจะได้ข้อสรุปแล้วนะคะคือคุณสามารถเคลียร์จบได้หรือไม่อาจจะเป็นงานที่คนอื่นทำไม่เสร็จแล้วคุณได้ ไปรับมอบงานนะต่อจากคนอื่นก็ได้เหมือนคุณไป พลิกฟื้นนะคะทำใน ทำให้มันดีมากขึ้นนะเหมือนคุณเป็นฮีโร่ก็ได้นะคะที่จะไปฟื้นฟูเปลี่ยนแปลงนะทำให้เกิดความสำเร็จมากมายแล้วก็นะช่วงนี้ชาวราศีเมษจะค่อนข้างนะคะเก่งทำงานเก่งมีความขยันหมั่นเพียรเหมือนคุณจะมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญในงานที่คุณทำหรือในหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบอยู่นะทำงานเก่งจนได้รับมอบหมายให้สอนงานคนอื่นก็ได้นะคะหรือไม่อาจจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่สูงขึ้นได้รับความไว้วางใจเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะก็อะไรที่มันไม่ดีมันก็จะออกไปแล้วก็ความก้าวหน้าความสำเร็จสิ่งดีๆก็จะเข้ามาแทนที่มันก็อาจจะหมายถึงสภาพจิตใจของเราด้วยนะคะถ้าคุณ มัวแต่จมอยู่กับความทุกข์ความผิดหวังนะหมดพลังใจท้อแท้เราชีวิตมันก็คงจะไม่มีอะไรดีขึ้นแต่ถ้าคุณสามารถจัดการกับพลังงานด้านลบในตัวคุณให้ดีขึ้นได้นะคะด้วยการปลุกพลังใจสร้างกำลังใจนะให้กับตัวคุณให้มากๆนะถ้าไม่มีกำลังใจจากคนอื่นก็กำลังใจจากตัวของคุณเองนั่นแหละนะคะแล้วก็ปลุกนะคะ passion อะไรใหม่ๆ ให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวังนะในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้ทำตามความฝันให้เป็นจริงได้นะหากคุณฝันในเรื่องอะไรก็ตามนะคะขอให้ลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอย่าเป็นเพียงแค่ความฝันเป็นจินตนาการนะที่ถ้าเราตื่นมาเราก็ต้องพบกับความเป็นจริงนั่นเองนะคะก็ต้องทำฝันนั้นนะให้เป็นจริงด้วยตัวของคุณซึ่งโชคชะตาเป็นใจแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันดู support แล้วตัวคุณนั่นแหละนะที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้ด้วยสองมือของคุณด้วยความรู้ความสามารถที่เรามีนะคะที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตนะจากร้ายกลายเป็นดีจากที่ขัดสนยากลำบากให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้มันอาจจะเหนื่อยนะคะอาจจะต้องปาดเหงื่อกันหน่อยนะเพราะว่าจะได้ความสำเร็จหรือได้เงินมาสักบาทนึงเนี่ยมันก็ต้องลงทุนลงแรงนะต้องเหน็ดเหนื่อยแต่ความเหน็ดเหนื่อยนั้นมันไม่เสียเปล่านะคะมันก็จะนำมาซึ่งเงินทองมากมายแล้วก็ความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยด้วยนะก็อยู่ที่ตัวคุณจะสรรสร้างนะดั่งไพ่เมจิเชียนเนี่ยตอนนี้เหมือนคุณเป็นผู้วิเศษนะคะที่สามารถเสกความสำเร็จได้นะด้วยความสามารถของตัวคุณเองจงเชื่อมั่นนะในศักยภาพของตัวเราเราไม่ได้ด้อยค่านะน้อยกว่าคนอื่นเลยนะคะนะเชื่อมั่นในศักยภาพของเราก็เหมือนเป็นการได้ปลุกพลังใจนะให้เรามีแรงขับเคลื่อนในการทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะแล้วก็ถ้าช่วงนี้ ชาวราศีเมษมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจหรืออาจจะมีช้อยอะไรบางอย่างให้คุณต้องเลือกนะคะก็ขอให้ตัดสินใจด้วยเหตุและผลแล้วก็ยึดหลักความถูกต้องอย่าตัดสินใจนะให้คนอื่นสบายใจแต่เรานะมีความทุกข์อย่าไปทำนะคะนะเราต้องมีชีวิตด้วยความสุขนะบางทีการตัดสินใจ อะไรบางอย่างมันอาจจะไม่สามารถถูกใจใครไปซะทุกคนได้ แต่ถ้ามันส่งผลดีกับเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะนะจงตัดสินใจนะด้วยเหตุและผลแล้วก็ความถูกต้องมันก็จะเป็นผลดีนะกับชาวราศีเมษด้วยนะคะ ก็เป็นราศีนะที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูเรา มีคนมารู้สึกดีกับเรามากขึ้นนะคะ จากที่ชีวิตติดขัดมันดูจะราบรื่นมากขึ้นนะปัญหาที่ ยุ่งเหยิงต่างๆจะได้รับการแก้ไขจะได้รับข้อสรุปหรือบทสรุปอะไรบางอย่างที่มันจะสร้างความชัดเจนหรือทำให้คุณมั่นใจในการทำบางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะช่วงนี้ยิ่งมูยิ่งปังนะคะแล้วก็การเดินทางที่จะนำพาเงินทองความสำเร็จมากมายเลยทีเดียวนะใครช่วงนี้นะเดินทางบ่อยๆเฮงปังอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ความสามารถที่โดดเด่นของคุณนี่แหละที่มันจะสรรสร้างนะคะสิ่งดีๆความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่มันจะเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะก็ขอให้คุณมีความหวังนะในทุกสิ่งทุกอย่างนะในทุกๆเรื่องแม้ว่ามันอาจจะเป็นความท้าทายเป็นสิ่งที่ยากนะคะแต่ถ้าคุณมีความใจสู้สักอย่างนะมีความมานะพยายามสิ่งนั้นนะมันสามารถเกิดขึ้นได้นะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ